คุณสมบัติของผู้หญิงที่เหมาะสมที่จะมีสามีต่างชาตินะคะ เอาอย่างนี้ละกัน คุณไปดูตัวเองไปเช็คตัวเองแล้วกันเนาะว่าคุณเหมาะไหม ก่อนอื่นขอออกตัวก่อนมาดามไม่ได้มาหาสาวไทย มีคู่อยู่แล้ว มีสามีอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว แล้วคุณมาทิ้งแฟนคุณ หรือทิ้งครอบครัวเพื่อไปมีชีวิตที่ดีคือมีสามีต่างชาติ ไม่เอานะคะ ไม่เอามาดามไม่ได้เป็นมาหาอย่างนั้นนะ คุณสมบัติข้อแรกของทุกคนที่เหมาะสมที่จะมีสามีต่างชาตินะคะ คือ คือ ความโสดค่ะ ใครก็ได้ ผู้หญิงไหนก็ได้ ไม่จำกัดช่วงอายุ คือคุณเหมาะสมที่จะมีสามีได้อะอายุไม่เกี่ยว บางคน หกสิบเจ็ดสิบ ก็สามารถที่จะหาคู่ต่างชาติได้ ลักษณะท่าทางบุคลิกต้องผิวดำผิวขาวมาดามไม่พูดคำนี้นะคะ คุณลักษณะท่าทางหน้าตาผิวพรรณไม่เกี่ยวกับการหาคู่ต่างชาติ แต่ที่เกี่ยวคือความโสด คือข้อแรกเลยคือคุณจะต้องโสด อายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยว ผิวหน้าตาบุคลิกภายนอกไม่เกี่ยว โสดในที่นี้คือคุณจะต้อง ซื่อสัตย์กับตัวเองว่าโสดของแท้ แล้วเราจะเดินหน้าไปอย่างมีความสุข เราจะบอกกับตัวเองว่าฉันมีความซื่อสัตย์กับตัวเอง คือหมายความว่าฉันโสดอ่ะ ฉันมีสิทธิ์ที่จะหาคู่ แต่ถ้าคุณไม่โสด คุณแอบเล่น คำว่าแอบเล่นคือแอบเล่นแอบหาคู่ หรือแอบคุยกับหนุ่มคนอื่น ถือว่าคุณผิดไหม ผิดไหม ผิดที่ใจเราก่อนนี่แหละค่ะ เราไม่ผิดคนอื่น คนอื่นอาจจะไม่รู้ คู่ของเราอยู่ที่บ้านนอนอยู่ที่บ้านไม่รู้ แต่คนที่รู้คือตัวเราเอง นะคะ เพราะฉะนั้นอยากเจอคู่ที่ดี อยากจะมีสามีที่ดีในอนาคต อยากมีแฟนที่ดี คุณจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองคือโสด แต่ถ้า คนที่ไม่โสดมีคู่อยู่แล้ว ไม่ว่าจะจดทะเบียนสมรสหรือไม่จดทะเบียนสมรสก็ตาม หรือระหว่างยังไม่หย่ากันก็ตามเนี่ย มาดามไม่แนะนำให้มาหาคู่ต่างชาตินะคะ ไม่แนะนำเลย คุณสมบัติข้อแรกที่เด่นที่สุดคือคุณต้องโสด มาดามไม่ว่าจะไลฟ์สดช่องไหนก็ตาม มาดามจะพูดคำนี้เสมอ ถ้าคุณโสด คุณจะทำอะไรไม่ผิดเลยค่ะ คุณสามารถ ถ้าคุณโสด คุณสามารถเข้าไปเล่นในแอปหาคู่ได้ แล้วคุณจะคุยกับหนุ่มต่างชาติกี่ร้อยคน คุณก็คุยได้ เพราะคุณโสด การเล่นในแอปหาคู่ เล่น ร้อยคนในเวลาเดียวกัน เล่นสิบคนในเวลาเดียวกัน คือทักข้อความส่งข้อความได้หมดค่ะ การเล่นแอปหาคู่มันคือการสื่อสื่อสารในโลกออนไลน์ คุณต้องเลือกให้มันเยอะๆ อย่าเลือกแค่คนเดียวสองคนสามคน นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาบอกว่าแอปอะไร แต่ตอนนี้คุณสมบัติคุณก่อน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ผู้ชายก็ตาม คุณเข้าไปเล่นแอปหาคู่ คุณจะคุยในนั้น ยี่สิบ คนในเวลาเดียวกันก็ได้ ไม่ผิด เพราะคุณโสด คุณมีสิทธิ์เลือก